สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minny Channel นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ ในเกม My Little Pony เนาะเพราะว่าตอนนี้นะคะทุกคนอีเวนต์คาซาบรองโกของเรานะ ก็ยังไม่หมดเวลานะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อย ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ 4 วัน กับอีก 20 ชั่วโมงนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเล่น community ก่อน ตอนนี้อันดับตกมาอยู่ที่อันดับที่ 41 แล้วค่ะทุกคน วันนี้ไปทำงานนะ ตอนนี้อุ๋มก็เพิ่งจะเลิกงานนะคะ เดี๋ยวผ่านอาทิตย์นี้ไปนะ ก็น่าจะได้ work from home แล้วนะทุกคน โควิดมารอบนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ บริษัทเขาก็ประกาศให้ work from home กันแล้ว รอปิดบัญชีเสร็จวันศุกร์เนาะ จันทร์หน้าก็จะได้เริ่ม work from home แล้วค่ะ เพื่อนๆน้องๆนะทำอีเวนต์คาซาบรองโกถึง stage ไหนแล้วคะ น่าจะไป ล่วงหน้าไปก่อนอุ่มเยอะอยู่มั้ง เพราะว่าอีเวนต์นี้อุ่มไม่ได้เปย์น้องผู้ช่วยเลย ก็เลยจะช้าหน่อยนะคะ ดีไม่ดีจะทำทันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยทุกคน เสียงดังไปเนาะ เดี๋ยวขอผ่อนเสียงหน่อย นี่เพิ่งเลิกงานนะทุกคน เลิกงานมาก็รีบมาทำคลิปเลยนะ น้ำก็ยังไม่อาบเลยนะคะ เลิกงานดึกมากช่วงนี้ ตะกี้แอบเห็นที่กล่องข้อความนะ 40 กว่าข้อความ เพื่อนๆส่งหัวใจมาให้นะคะ ยังไม่เข้าไปกดรับเลย เดี๋ยวเล่น community เสร็จเราเข้าไปกดรับกันนะคะ คลิปที่แล้วนะที่ลงไปล่าสุดนะคะ เปน้องเดเบรเกอร์ไปนะ มีใครเปน้องบ้างคะ คอมเมนต์บอกอุ๋มหน่อยนะ มีใครเปน้องเดเบรเกอร์ไหมเอ่ย 349 บาทนะ ได้ยอดวายร้ายเดเบรเกอร์สีส้มเพลิงสวยมากเลยนะคะ อุ้ยพลาด เหนื่อยมากเลยทุกคนวันนี้ ช่วงนี้ทุกคนนะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ไปไหนมาไหนระมัดระวังด้วยนะคะ ใส่แมสพกแอลกอฮอล์เจลด้วยนะทุกคน โควิดมารอบนี้รุนแรงมากจริงๆ ทุกคนต้อง save ตัวเองด้วยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะ หลายๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็มีน้องนะ มาคอมเมนต์บอกด้วยว่าตอนแรกหนูก็ไม่ได้เล่นนะเกมนี้ แต่พอเห็นพี่เล่นหนูก็เลยเล่นด้วยนะคะ หุยพี่ดีใจมากเลยนะ มีเพื่อนเล่นเกมเพิ่มอีกหนึ่งคนเนี่ย เป็นอะไรที่พี่ดีใจที่สุดเลยนะคะ จะบอกว่ามาเล่นด้วยกันนะ ยิ่งเราแบบ มีเพื่อนเล่นอย่างนี้ใช่ไหม มันยิ่งสนุกขึ้นนะคะทุกคน พี่เองก็สนุกนะ ยิ่งแบบว่ามีน้องๆมาคอมเมนต์มาดูคลิปพี่แล้วก็ เล่นเกมเหมือนที่พี่เล่นนะคะ ทุกคนยิ่งสนุกไปกันใหญ่เลยค่ะ หากน้องๆนะมีข้อสงสัยสำหรับเกม My Little Pony นะคะ หรือว่าอยากให้พี่เล่นมินิเกมอะไร คอมเมนต์บอกพี่ได้นะ เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะคะ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์ถามได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะมาตอบให้นะคะ โอเค ตอนนี้ community เราอยู่ที่ลำดับที่ 36เดี๋ยวไปส่งหัวใจให้เพื่อนๆกันหน่อยนะ มีข้อความค้างอยู่ 46 ข้อความ เดี๋ยวขอส่งก่อนนะคะ วันนี้ส่งหัวใจให้ทุกคนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวผมขอรับบ้าง ขอบคุณทุกคนที่มาเต้นด้วยกัน แล้วก็ส่งหัวใจให้กันทุกวันนะคะ ใครที่อยากแอด ID เกมอุ่มมาสามารถแอดมาได้เลยนะคะทุกคน ถ้าใครไม่รู้ว่าจะดู ID เกมของตัวเองยังไงนะทุกคน ดูตรงนี้นะคะ เห็นมุมนี้ไหม แถบสีฟ้าที่บอกคะแนนดาวเลเวลอะค่ะทุกคน แถบนี้นะ กดเข้าไปเลยค่ะ แค่นี้เอง ดูฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ ตรงนี้มันจะบอกว่าคะแนนเลเวล ที่เราจะอัพเลเวลไปเลเวลถัดไปได้เท่าไหร่ แล้วคะแนนเลเวลเราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นรหัส ID ของเรานะคะ ตรงรหัสของฉันนะคะ ก็คือตรงนี้คือ ID ของเรานะทุกคน ส่วนอันถัดมาเขาก็จะบอกว่าตัวละครในเกมนะตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัว แล้วเรามีอยู่กี่ตัวแล้วนะคะ ประมาณนี้นะทุกคนก็พี่มาอัปเดตให้สำหรับน้องๆบางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะดู ID เกมของตัวเองตรงไหนนะคะ ก็คือดูตามที่พี่บอกเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้ยังไม่มีน้องโพนี่ที่น่าสนใจให้พี่เปย์นะ แล้วเราก็ปฏิญาณตนไว้แล้วใช่ไหมล่ะว่า เดือนนี้จะไม่เปย์แล้วนะคะ เพราะว่าหมดไป 900 กว่าบาทแล้วนะ ในการเปย์โพนี่ในเดือนนี้นะคะทุกคนหมดไปเยอะมากจริงๆ แต่เราได้น้องโพนี่ตัวที่เราอยากได้มาได้เพชรมาตั้งเยอะ ซื้อน้องโพนี่ได้เกือบ10ตัว มันก็คุ้มค่าแล้วค่ะทุกคน นานๆเปย์ทีนะ เราไม่ได้เปย์แบบอยู่ตลอดนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ลดราคาตลอดนะคะ นานๆจะมาลดทีนึงนะ เดี๋ยววันนี้มาเจาะลูกโป่งกันหน่อยจะได้โพนี่สักตัวไหม เอาจริงๆตั้งแต่อุ่มเล่นเกมเจาะลูกโป่งมา เคยได้ รางวัลในเกมเจาะลูกโป่งเป็นโพนี่อยู่ กี่ครั้งว่า น่าจะประมาณ3ครั้งค่ะทุกคน ครั้งแรกเลยก็คือได้ Big Mad in Toss ที่เป็นพี่ชายของ Apple Jack และ Apple Bloom อะค่ะทุกคน แล้วครั้งที่2นี้น่าจะได้ Mrs. Cupcake ตัวสีฟ้าๆค่ะ แล้วก็ครั้งที่3นี้ได้เป็นตัว ราชินีอะไรนะที่เขาแบบแต่งตัวออกแนวอียิปต์อียิปต์หน่อยนึงอะ เขาชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ตัวสีเหลืองๆน้ำตาลนะคะทุกคน เนี่ยได้แค่3ครั้ง แล้วหลังจากนั้นไม่เคยได้อีกเลยค่ะ ไม่เคยได้เลย เดี๋ยวนะราชินีอะไรนะที่ได้เขาอะ จำไม่ได้ว่าเขาอยู่บ้านหลังไหน จำชื่อไม่ได้แต่ตัวเขาจะแบบ สีน้ำตาล สีเหลืองออกน้ำตาลอะไรแบบนี้ ราชินีอะไรสักอย่างนี่แหละ เราก็ ความจำแย่มาก จำก็ไม่ได้ ไว้เดี๋ยวอุ่มเจอแล้วเดี๋ยวอุ่มเอาให้ดูละกัน ก็คือตั้งแต่เล่น เกมสุ่มเจาะลูกโป่งมานะ ได้แค่3ตัว หลังจากนั้นก็จะได้เป็นพวกกระดุมโบริบบิ้นอะไรแบบเนี้ย ที่เอาไว้ตัดเย็บเสื้อผ้าในชุดคอลเลกชันนะคะ แล้วก็จะได้เป็นดาวบ้าง ได้เป็นผลึกธาตุแห่งความกลมเกลียวบ้าง ได้เป็นเหรียญบ้าง ได้เป็นเพชรบ้าง แค่นี้นะทุกคน ก็ไม่เคยได้น้องโพนี่อีกเลย บางทีอิจฉามากคือไปเจอน้องคนหนึ่งเขาโพสต์ลงในกลุ่ม My Little Pony Game Thailand นะคะ คือเขาสุ่มเจาะลูกโป่งอ่ะทุกคน ได้ เจ้าหญิง น้องชื่อเจ้าหญิงอะไรนะ Flurry Heart อ่ะ ที่เป็นลูกสาวของ Shining Armor กับเจ้าหญิงคาเดนนะคะ อุ่มอิจฉามากเลยนะ เพราะว่า Flurry Heart นะ กว่าอุ่มจะได้มา คือน้องอ่ะ ลดราคาในเซตนะ แล้วอุ่มมาต้องเปย์โดยใช้เงินจริงๆซื้อ แล้วคือคนอื่นน่ะ เขาแบบว่าเจาะลูกโป่งแบบสุ่มแล้วได้ Flurry Heart นี่ โอ้โห อิจฉามาก อิจฉาจริงๆ นี่นะทุกคน นี่ Flurry Heart นะคะทุกคน นี่ น้องจะเป็นแบบว่า เอลิคอนตัวน้อยแสนสวยนะคะ เจ้าหญิงเอลิคอนตัวน้อยนะคะ แล้วบางคนคือ สุ่ม เอาไม่ใช่ เล่นเกมเจาะลูกโป่ง ได้เจ้าหญิงเซเลสเทียอะไรแบบเนี้ย แล้วคืออุ๋มยังจำเหตุการณ์ได้เลยนะ กว่าอุ๋มจะได้เจ้าหญิงเซเลสเทียมา ตอนนั้นคือเรายังเด็กอยู่ไง เราก็เล่นแบบสายฟรีไม่ได้เปย์อะไรแบบเนี้ย กว่าจะได้เจ้าหญิงเซเลสเทียทุกคนเก็บเพชรอยู่นานมาก แล้วซื้อเจ้าหญิงเซเลสเทียมาในราคา 430 เพชรนะ จำได้เลย คือกว่าจะได้อะสะสมเพชรนานมากทุกคน แล้วดูแบบคนอื่นอะ เขาเล่นเกมแค่เจาะลูกโป่งแค่เนี้ยได้มาแหละ เราไม่เคยมีดวงกับการที่แบบได้น้องโพนี่ตัวที่หายากๆจากเกมเจาะลูกโป่งเลยทุกคน ไม่เคยได้เลยเอาจริง ตอนนี้ที่ร้านสโตร์นะไม่มีอัปเดตอะไรนะคะสำหรับสินค้าลดราคานะ ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งก็ไม่มีนะคะตอนนี้ ส่วนร้านค้าที่ลดราคาอยู่ก็คือไม่มีแล้วนะคะทุกคน ร้านค้าลดราคาหมดเขตไปแล้วนะคะ ส่วนที่ยังลดอยู่ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ 4 วันจะเป็น ไอเทมบางรายการส่วนใหญ่เขาจะเป็นน้องโพนี่นะคะ แต่ลดไม่เยอะทุกคนลดแบบ 10% 20% 30% อะไรแบบเนี้ย อุ่มไม่ซื้อนะ เพราะว่าซื้อแล้วไม่คุ้มนะคะทุกคน แต่ถ้าใครอยากซื้อก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ ซื้อได้นะ แต่ถ้าถามความคิดเห็นของอุ่มคือลดแค่เนี้ยไม่ซื้อนะคะ คือบางทีบางคนคิดว่า โห ลดแค่เนี้ยก็ต้องรีบซื้อ เดี๋ยวแบบซื้อไม่ทัน เดี๋ยวจะไม่ได้อีก อย่าไปคิดแบบนั้น เดี๋ยวมันก็มีมาอีก รีอีเวนต์มา เดี๋ยวก็ รีการลดราคามา เดี๋ยวก็มีมาค่ะทุกคนดีไม่ดี ถ้าลดราคาอีกครั้งลดเยอะกว่าครั้งนี้ เราจะรู้สึกขาดทุนเอานะ เพราะฉะนั้นรอซื้อตอนที่เรารู้สึกว่าซื้อแล้วมันคุ้มค่าดีกว่านะคะทุกคน วันนี้มาอัปเดตเพียงเท่านี้ไม่มีอะไรมากนะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆน้องๆเฉยๆนะคะ อุ่มต้องขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนก่อน เพราะว่าเพิ่งเลิกงานกลับมาถึงห้องเลยนะ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม 5 นาทีแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ